ก็มีหลาย ๆ คนที่เขาตกเป็นเหยื่อ
พ่ออชิตะจัดเต็มแม่ฮักจอมปลอมตั้งกลุ่มตั้งพวกทำให้ FC ในวงปั่นป่วนแล้วก็ทำให้วงหมอลำหรือคนที่อยู่ร่วมวงด้วยปั่นป่วน แม่ฮักจอมปลอมเป็นใครเป็นอย่างไรตามไปดูครับ
เข้าใจปะ ก็มีหลาย ๆ คนที่เขาตกเป็นเหยื่อ สมมติว่าตัดชุด ชุดราคา10,000แล้ว คนไม่รู้เรื่องอยากรู้ว่าตัดชุดให้น้องโอ้คน ตัดชุดให้น้องมันบ่ชุดเท่าไหร่อ๋อ30,000เอาชุดมาให้น้องแต่ถ่ายรูป เข้าใจปะ เวลาผ่านไปมันก็สิมาโผล่ เข้าใจปะ แต่ว่าชุดเจ้าของตัดให้แล้วแจกเงินผู้อื่นดูสิ เขาก็รู้เบิดนั่นล่ะ แล้วเขาบ่เว้า ถ้ามาจริงๆนะแบบด้วยความรักเบิ่งเอาโลดมันไม่มีการแสดงหรอกหลายๆคนที่มาเนี่ย เพิ่นมาเพิ่นไปเพิ่นไปเพิ่นมา
สุดยอดนะครับวันนี้พ่ออชิตะ เปิดเผย หรือพูดถึงแม่ฮักจอมปลอมคนหนึ่ง ซึ่งมาเกาะกินน้องอิงช่วงเข้ามาใหม่ๆนะ มีพฤติกรรมที่ หลายๆคนรับไม่ได้ มาใหม่ๆก็เป็นทำตัวเป็นคนรวย นะรวยจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัดเสื้อผ้าตัดชุดให้น้อง แล้วพอหนักเข้าก็มานั่งเฝ้าก็จะมาไลฟ์สดผ่าน TikTok ให้เห็นหน้าน้อง ไม่อยู่กลับไปบ้านก็ โทรมาหาแม่หน่อยไม่เว้นแต่ละวันโทรมาคุยก็อยากให้เปิดกล้องเพื่อที่แคปหน้าจอไปทำโน่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายก็สร้างกลุ่มให้ FC โอนตังมาให้โอ้โหสุดยอด แม่ฮักคนนี้เป็นใครอักษรชื่อจอนะอักษรย่อนะพ่อชิตะชื่อจอนะไปหากันเอาเองแต่หลายๆคนรู้แล้ว นี่แหละครับถ้าไม่มีพลัง ศรัทธาพลังความรักคอยปกป้องนะเรียบร้อยลูกสาวเรานะ เจอ คนประเภทนี้เกาะกินเอาไปหมดแน่แล้วก็ ร่วมมือกับคนในบางคนนะครับที่เข้าทางกัน นะเกาะกินเข้าทางกันจนพ่อชิตะทนไม่ไหวนะครับต้องออกมาห้ามปรามแต่ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดยังไปต่อร่วมกับ อักษรย่อชื่ออนะอยู่รอบข้าง น้องใหม่ แล้วก็ ชื่อตออะไรที่อยู่รอบข้างทำให้ เกิดความเสียหายกับน้องใหม่น้องใหม่พูดไม่ได้เนี่ยก็เรียกว่าความปังความดังของหมอลำนะถ้าไม่มีพลังบุญเข้ามาช่วยก็มันจะมีเหตุโน่นเหตุนี่พาไปด้วยดีนะบอสโจยังตั้งหลักได้ประมาณหนึ่งนะครับคงจะ ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าหลักฐาน มันอยู่นั้นนอกวงถ้าทำไปมันจะเกิดความเสียหายต่อวง ก็พ่อชิตะนะครับเขาเรียกอะไรนะขุนศึกแนวหน้าท้ารบ <laughs> จัดเต็มเลยจัดเต็มเลยครับไอ้แม่ฮักจอมปลอมเหล่านี้ก็ดีนะครับทำให้ FC ส่วนใหญ่ได้รู้ว่ามันมีคนประเภทนี้มาเกาะกินด้วยแล้วก็หวังผลประโยชน์ นะหวังแสงหวังสีเพื่อให้ตัวเองปังเอาไปทำธุรกิจอย่างอื่นต่อยอดได้แล้วก็ หลอก คนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะหลอกไปเรื่อยๆ เป็นอะไรที่ น่าเศร้าสำหรับ แม่ฮักคนนี้นะครับเป็นใครก็ไปหารายละเอียดไปฟังช่องพ่อชิตะเอานะครับลุงคงจะเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจะโดนฟ้อง <laughs> เอาขึ้นได้เฉพาะเสียงพ่ออชิตะนะครับที่ออกมาสื่อออนไลน์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปเจาะเอานะ มันไม่น่าเชื่อนะคนที่มาทำแบบนี้จะมีอย่างนี้ด้วยหรืออะไรเงี้ยสร้างให้ ความเสื่อมเสียเกิดขึ้นนะ แม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยแล้วก็คนรอบข้างน้องอิงเนี่ยเข้าใจมองเห็นก็เลยตีตัวตีห่างวางตัวออกห่างนะครับปัจจุบันนี้เห็นว่ายัง ไม่ได้ดังใจแล้วเขาไลฟ์ด้วยเขาโทรมาเขาไม่รับโทรมาเขาไม่ยอมไลฟ์สดไม่บังคับให้มาเล่นต่อก็ไม่เล่นอะไรเงี้ยก็เลยตีตัวไปอยู่กับคนใหม่ แล้วไปตั้งกลุ่มไลน์คุยกันโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นจน เกิดความอึดอัดให้กับคนรอบข้างนะ ชวนเขาไปซื้อที่ที่โน่นชวน แม่หน่อยไปซื้อที่ที่นี่นะครับเขาไม่ไปตามนะครับ ก็เลย เกิดประเด็นดราม่าพ่อชิตะจัดเต็มเลยแล้วก็ไม่กลัวใครเพราะพ่อชิตะไม่ได้อยู่ในวงอยู่แล้วไม่ได้คนของวงเป็นพ่อฮักเฉยๆพ่อฮักที่จริงใจต่อน้องอิงแล้วก็เป็นพร้อมชนนะ <coughs> หัวหมูทะลวงฟันนะปะฉะดะ <laughs> ปะฉะดะหมายความว่าถ้าเจออะไรสิ่งไม่ดีกับลูกสาวนี่เจอ พ่อชิตะฉะดะและไม่สนด้วยเพราะว่าไม่กลัวฟ้อง นะประสบการณ์ด้านนี้มีอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นนะครับก็ต้องยกมือให้ชั่วโมงนี้ตบมือ พ่อชิตะเป็นพระเอกเลย <laughs> ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องนะ พ่อชิตะเนี่ยต้องบอกว่าเดิมทีมาแรกๆก็แค่ เข้าหานะเอามาไล่ให้ไปอยู่หน้าเวทีนะเข้ามาแรกๆเลยนะ แรกๆเลยที่ลุงดู ตอนนั้นพ่อชิตะเข้ามากับพ่อลุงสองคน ใหม่ๆเลยอะ เข้ามาก็ดูแลภาพรวมทั่วไปก็ตามไปดูไม่ได้เข้าไปเกี่ยวดองในเต็นท์อะไรมากมายเลยนะสมัย แม่นมอยู่กับพ่อกันชัยอ่ะพ่อชิตะก็ไม่ได้เกี่ยวดองก็แค่ขับรถตาม ไปพักด้วยหาที่พักให้ แต่ปัจจุบันเนี่ยพ่อชิตะใกล้ชิดสนิทสนมพ่อลุงนะครับใกล้ชิดสนิทสนมกับ แม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็น้องอิงมากโดยครอบครัวนี้ให้ความเคารพนับถือนะ หากไปงานไหนไม่เจอก็จะถามหากันเลย แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีแม่ฮักบุรีรัมย์อีกคนหนึ่งที่มีความจริงใจนะไม่ได้ขอโน่นนี่นั่น มานั่งมาพูดมาคุยตามกันแบบ รักกันจริงๆนี่แหละฮะคนมีบุญจะมีคนแบบนี้มาคอยอุปถัมภ์มาคอยดูแลคอยปกป้อง ก็หาได้ยากหาได้ยากคนอย่างน้องอิงนะสุดยอดจริงๆนะแล้วก็30นี้กรุงเทพอ่อนนุชนะใครว่างเดี๋ยวเจอกัน <laughs> นะลุงอาจจะได้ไปหัวค่ำแล้วไปแป๊บนึงต้องกลับมาทำงานอยากจะไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ยนะใครว่างก็ไปเจอกัน บอกว่า พอจีตานี่ใส่ไม่ยั้งไอ้พวกปสดพวก แม่ฮัก ที่ จอมปลอมทั้งหลายนะแม่ฮักแม่จริงๆหรือแม่ในข้างๆที่มาแทะ เล็ม น้องอิงนี่กระจายนะเจอกลุ่มพ่อฮักแม่ฮักจริงๆกระจายคนฮักพ่อฮักแม่ฮักจริงๆเขาไม่พูดอะไรเยอะนะครับเขาลุยเลยเขาทำเขาให้เขาโอน นะ อย่างช่องพ่อกรรชัยนะพ่อท็อปเห็นไหมโอนแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหมายจะให้เขียนไม่เขียนไม่สนนะครับ พ่ออีเตอร์ ก็โอ้โหโอนแหลกไม่ใช่ใส่ใจอะไรเลยโอนหลายหลายหมื่นวันหนึ่ง พ่ออีเตอร์นะ พ่อกรรชัยอย่างนี้คนรักจริงไม่ได้หวังอะไรเลยไลฟ์สดอย่างเดียว พ่อชิตะก็หนึ่งในนั้นที่ทำเพื่อปกป้องลูกสาวจริงๆสุดยอดนะครับสุดยอดการทำความดีครั้งนี้แล้วก็จะทำให้น้องปลอดภัยไปอีกนานแสนนานใครเห็นด้วยเม้นมา แม่ฮัก จอมปลอมเหล่านี้ก็จะไม่มีก็จะไม่อยู่คนที่จอมปลอมเข้ามาก็จะประชิดไม่ได้นะครับแล้วก็ฝากงานหลวงพ่อ สุขนะหลวงปู่สุขวันที่18พฤษภานะครับที่ หนองบุญนาคโคราชนะ มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับหลวงปู่สุขที่ได้คิวงานสาวน้อยซึ่งหายากมากนะ18พฤษภาใครว่างไปนะครับไปอุดหนุนไปช่วยกันไป ดูงานเพื่อเอาเงินไปทำบุญกับหลวงปู่สุขเนาะอ้าว พูดไป นานเดี๋ยวเบื่อ <laughs> มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมการจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องหญิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย